บทที่ 735 ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ยอมแพ้ จักรพรรดิผู้ไม่มีอำนาจในการต่อสู้กำลังทะยานขึ้นในเวลานี้ รัศมีที่แข็งแกร่งนั้นได้ระงับรัศมีของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ เสือขาวคุณรู้หรือไม่ว่าทำไมฉันถึงขัดขวางการซักถามของเธอ แม้ว่าฉันจะไม่สามารถแอบดูความลับได้ แต่ฉันควบคุมโชคชะตาของฉันได้โชคชะตาของเธอแตกต่างออกไปมันสามารถเรียกได้ว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในตัวเธอฉันเห็นความโชคร้ายไม่ใช่ความโชคร้ายของเธอเอง แต่เป็นความโชคร้ายที่นำมาสู่ทวีปนางฟ้า ความโชคร้ายนี้ไม่ชัดเจนดูเหมือนนะว่าจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ แต่ชะตากรรมของเธอเป็นสิ่งที่ฉันเห็นในชีวิตของฉันเท่านั้น เพราะสิ่งนี้โชคร้ายอาจจะไม่มีที่สิ้นสุดเล็กน้อยแต่อาจจะไม่มีที่สิ้นสุด จากมุมมองภายในของฉันไม่เพียงแต่เธอจะล้มเหลวในการรายงานได้สำเร็จ แต่เธอต้องตายความไม่แน่นอนทั้งหมดจะถูกฆ่าตายในเปล อย่างไรก็ตามฉันยังมีลางสังหรณ์ว่าหากชะตาของเธอจบลงแต่มันอาจจะนำหายนะมาสู่ทวีปนางฟ้ายิ่งกว่านั้น ฉันจึงลังเลใจ และอย่าคิดว่ามนุษย์อ่อนแอนักและพวกมันจะนำภัยคุกคามมาให้เราได้มากน้อยเพียงใด ในแง่ของปัญญามนุษย์ล้วนเป็นมงกุฎแห่งเผ่าพันธุ์ ในกรณีขององค์การเป็นธาตุปัญญาของตนเองสามารถค่อยๆเปิดใช้งานและค่อยๆมีพลังบางอย่าง และแม้แต่การดำรงอยู่ของระดับราชาปีศาจ นี้เป็นภัยคุกคามการฆ่ามนุษย์คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อเห็นแก่ราชสำนักเพื่อเผ่าพันธุ์หากท่านไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขทั้งสองนี้ แม้ว่านางจะผ่านด่านปัจจุบันข้าก็จะพยายามทำลายนางให้ดีที่สุดในอนาคต แม้ว่าข้าจะไม่ต้องการชีวิตของเธอ ข้าก็จะทำลายอนาคตของเธอด้วยรู้ไหมฉันทำได้ เมื่อมองดูความเศร้าโศกในดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ฟังคำพูดของเขา จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวขมวดคิ้ว แต่จิตสังหารก็ค่อยๆหายไป มนุษย์พวกมันน่ารำคาญจริงหรือ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หรี่ตาลงเล็กน้อย มันอาจจะลำบากกว่าที่คุณคิด จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างเย็นชาว่า มนุษย์เป็นเพียงมดข้าสัญญากับเจ้าอีกครั้ง ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามคุณต้องสัญญาด้วยว่าคุณจะไม่กำหนดเป้าหมายเธออีกในอนาคต ใช่ หลังจากได้ยินข้อตกลงของเขาการแสดงออกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ผ่อนคลายลง ในราชสำนักมีเพียงคนเดียวที่มีเหตุผลจริงๆที่จะสนับสนุนเหมยกงจืออย่างไม่มีเงื่อนไขคือจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลด้วยข้อจำกัดของสองเงื่อนไขนี้ในวันนี้แล้วภัยคุกคามที่เหมยกงจืออาจนำมาจะเล็กกว่ามากไม่ว่าพรสวรรค์ของเธอจะดีแค่ไหน ไม่ใช่เรื่องของวันหรือ2 วันหากเธอต้องการเป็นจักรพรรดิอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นมันยากที่จะบอกว่ามันจะได้ผลหรือไม่ เพราะตอนนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับดาวฟ้าหลันแล้ว ไม่ว่าความสามารถจะดีแค่ไหนก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะบังคับเป็นจักรพรรดิโดยปราศจากการล่มสลายของจักรพรรดิ ถ้าเธอไม่กลายเป็นจักรพรรดิภัยคุกคามจะถูกจำกัด ความคิดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็อีกเรื่องหนึ่ง ตราบใดที่หลานสาวของเขากลายเป็นเจ้าเมืองเคอรี่ และเขาควบคุมเผ่าอสูรนกยูงด้านสว่างเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยมนุษย์เป็นเพียงมดตราบใดที่ลูกสาวของพวกเขาไม่เป็นไรกับหลานสาวของฉันแม้น้ำท่วม หลานสาวเป็นปรมาจารย์ของเผ่าอสูรนกยูงแล้ว และควรจะมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนกับมนุษย์ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึม ยังไม่สายเกินไปฉันจะช่วยให้เธอกลายเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนี้ เพื่อที่เธอจะได้ช่วยเราล็อกอวกาศนั้นในภายหลัง อันที่จริงตอนนี้เขากังวลอย่างมากในใจของเขา มิฉะนั้นไม่ว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรเขาจะไม่ยอมให้เหมยกงจือประสบความสำเร็จในการซักถามของเขาโดยง่าย ภัยคุกคามเช่นเหมยกงจือควรฆ่าได้ดีที่สุด แต่ตอนนี้ไม่มีทางมันเกี่ยวข้องกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์มันเกี่ยวข้องกับโชคของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ที่ควบแน่นมานับไม่ถ้วน และความโชคร้ายขององค์การกดขี่หากมีปัญหาที่นี่มันจะเขย่ารากฐานของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์นั้นไม่เก่งในการต่อสู้และอาศัยการควบคุมของโชคชะตา หากโชคที่ควบแน่นถูกทำลายจะเป็นคนแรกที่ประสบกับฟันเฟืองอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งมุ่งเป้าไปที่กลุ่มจิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมด และมีความเสี่ยงขององค์การทำลายล้างเขาจะสนใจความเสี่ยงของเหมยกงจือได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะส่องแสง อย่ามองว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ไร้ความสามารถในการต่อสู้ แต่เมื่อพูดถึงการสนับสนุนแน่นอนว่ามันเป็นอันดับหนึ่งในทวีปนางฟ้าทั้งหมด จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยกมือขวาขึ้นและกดไปทางเหมยกงจือทันใดนั้น รัศมีสีขาวอ่อนๆก็ปกคลุมร่างกายอันบอบบางของเหมยกงจือหางจิ้งจอกขาวขนาดใหญ่ก็ไหลออกมาห่อหุ้มร่างกายของเหมยกงจือราวกับเสื้อคลุมหางจิ้งจอกที่ล้อมรอบเธอ ทันใดนั้นแสงหลากสีบนเหมยกงจือก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด และสีที่ผสมกันในตอนแรกก็เริ่มถูกแยกออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ สีสันในนั้นจางลงอย่างรวดเร็วและมีเพียงรัศมีบริสุทธิ์ที่ไหลเวียน กลายเป็นแสงสีขาวน้ำนมที่ไหลเข้าสู่ร่างกายที่สวยงามอย่างต่อเนื่อง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวสามารถเห็นได้ว่านี่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดหลังจากการกรอง ควบคู่ไปกับพรของเก้าหางนี่เป็นการยืมโชคของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ชั่วคราวให้กับเหมยกงจือ นี่คือพลังแห่งต้นกำเนิดของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ แม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็อิจฉาหลานสาวไม่ได้เมื่อได้เห็นฉากนี้ หากใช้กับตัวเองฉันเกรงว่าความแข็งแกร่งของเขาจะดีขึ้นเล็กน้อย แน่นอนว่าระดับการบริโภคของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็แตกต่างกันเช่นกัน สวนนรก รู้สึกว่าคลื่นลูกที่3ของฟ้าร้องข้างนอกถูกพัดออกไปแท้งซานอดไม่ได้ที่จะชื่นชมภายในจักรพรรดิเหล่านี้มีพลังจริงๆเผชิญกับสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวพวกเขาต่อสู้อย่างหนักและสามารถปล่อยได้อย่างราบรื่น น่าเสียดายที่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือเพราะพวกเขาไม่ได้ขังตัวเองอยู่ในเป้าหมายนี้การทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และ10โลกจากความทุกข์ยากแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่จึงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นและไม่ใช่แม้แต่มหันตภัยฟ้าร้องอย่างเป็นทางการ ในขณะนี้พลังสายเลือดที่รุนแรงในร่างกายของถังซานก็ค่อยๆสงบลงในเวลานี้พลังฉีของหยินและหยางกำลังเปลี่ยนจากสีแดงและสีน้ำเงินดั้งเดิมเป็นขาวดำขาวดำพุ่งพล่านราวกับปลายหยินและหยางผูกติดอยู่กับแบรนด์สายเลือดของถังซานอย่างสงบและแบรนด์นี้ครองศูนย์กลางไปแล้ว ใช่มันไม่ใช่การจัดอันดับอีกต่อไปแต่บีบเครื่องหมายทั้งหมดไปที่ขอบโดยตรงและตั้งอยู่ตรงกลางตันเถียน กลุ่มหญ้าสีเงินสีฟ้าใสกระจ่างกับพื้นหลังของปลายหยินและหอยังขาวดำทำให้ถังซานรู้สึกมึนงงราวกับว่าเขาได้กลับสู่ชีวิตก่อนหน้านี้ช่วงเวลาที่หญ้าสีเงินสีฟ้าของจิตวิญญาณการต่อสู้เพิ่งตื่น ในที่สุดสายเลือดสุดยอดนี้จะถูกควบแน่นและก่อตัวขึ้นในตอนเริ่มต้นของโลกหยินและหยางถือกำเนิดขึ้นในเวลานี้หยินและหยางฉีค่อยๆเสถียรแต่พวกมันก็ฝังแน่นทำให้ถังซานรับรู้และดูดซับพลังปราณที่วุ่นวายของจุดเริ่มต้นของสวรรค์และโลกอย่างต่อเนื่อง การก่อตัวของระนาบแต่ละระนาบมีกระบวนการแต่ในตอนเริ่มต้นขององค์การก่อตัวจำเป็นต้องดูดซับต้นกำเนิดของจักรวาลเพื่อให้ได้มาซึ่งระนาบตามกำเนิดของจักรวาลพลังแห่งต้นกำเนิดของจักรวาลนี้ยังเป็นพลังงานที่วุ่นวายเมื่อสวรรค์และโลกเปิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อสายเลือดสุดยอดของถังซานเป็นรูปเป็นร่างสิ่งที่ดึงดูดใจเขาก็คืออากาศที่วุ่นวายนี้การบำรุงเลี้ยงร่างกายในขณะนั้นช่วยให้เขาเพิ่มรอยประทับของสายเลือดทั้ง9ในร่างกายของเขาจนถึงจุดสูงสุดของสถานะลำดับที่9และยังให้บัพติศมาร่างกายของเขาและเริ่มวิวัฒนาการ ทำไมสายเฟทำลายล้างโลกจึงเกิดขึ้นเป็นเพราะถังซานคุกคามมากเกินไปซึ่งคุกคามการมีอยู่ของดาวลมหายใจแห่งความโกลาหลนี้เป็นต้นกำเนิดของดาว แน่นอนว่าการถูกเขาดูดนั้นเป็นส่วนเสริมที่ดีสำหรับเขาและเป็นการเปิดโอกาสให้เชื่อมโยงที่เป็นไปได้ของชีวิตในอดีตและปัจจุบันของเขาอย่างสมบูรณ์แต่สำหรับดาวนั้นเป็นการบริโภคอย่างหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นเขามาจากดาวดวงอื่นและหลังจากที่ได้เป็นพระเจ้าแล้วมันจะยากมากที่จะกดขี่เขา อย่างไรก็ตามการทำลายล้างครั้งใหญ่และการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และ10โลกในปัจจุบันทำได้เพียงไร้ความสามารถและโกรธจัดด้วยอุปสรรคของจักรพรรดิและการแยกหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศถังซานจึงไม่สามารถล็อกได้เลย เขาทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เขากลั่นหญ้าสีฟ้าที่วุ่นวายให้กลายเป็นรูปร่างเห็นได้ชัดว่าการจิบพลังแห่งความโกลาหลนั้นไม่ได้ดูดซับง่ายนักในเวลานี้มันได้กลายเป็นหยดสีขาวน้ำนมเพียงแค่กลิ้งไปบนหญ้าเงินครามของถังซาน รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานก้าวแรกประสบความสำเร็จ บทที่ 736 รอยประทับสำคัญทั้ง9ในร่างกายเริ่มหมุนและดูดซับอย่างสม่ำเสมอ ให้ร่างกายของคุณได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างเต็มที่โดยหยินและหยาง และให้ทุกรอยประทับอยู่ในหยินและหยางและรวมเข้ากับมัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับหยินและหยางก็คือมันสามารถใช้กับแบรนด์สายเลือดใดก็ได้ และถังซานใช้จักรพรรดิเงินครามเป็นผู้บัญชาการที่อยู่ตรงกลาง ความสามารถในการต่อสู้ของมันหายไปหลังจากความสำเร็จของสายเลือดสุดยอด แต่กลับกลายเป็นความสามารถเสริม และความประหลาดใจที่ความสามารถนี้นำมาสู่ถังซานนั้นยิ่งใหญ่กว่าพลังต่อสู้ของมันมาก ความสามารถเสริมของมันคือฟิวชั่นในการหลอมรวมพลังของสายเลือดใดๆตราบใดที่ร่างกายของถังซานสามารถรับได้ มันก็สามารถหลอมรวมให้สมบูรณ์ได้ และให้หยินและหยางฉีที่แข็งแกร่ง กล่าวคือมันสามารถหลอมรวมสายเลือดต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อระเบิดเป็นพลังที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นการแปลงร่างสิงโตพยัคฆ์และการเปลี่ยนแปลงของร่างทองคำสามารถรวมเข้าด้วยกันและเบ่งบานด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว เช่นเดียวกับสายเลือดอื่นๆตราบใดที่ร่างกายของถังซานสามารถรับได้ การผสมผสานของสายเลือดหลายสายก็ไม่มีปัญหา แน่นอนว่าการผสมผสานของสายเลือดที่เข้ากันได้จะนำมาซึ่งพลังที่น่าสะพรึงกลัวมากยิ่งขึ้น หยินและหยางฉีหล่อเลี้ยงและรัศมีของถังซานเริ่มเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แม้ว่าบีคอนเวลาจะถูกควบคุมในขณะนี้รัศมีของเขาเริ่มควบคุมไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ถังซานไม่รีบร้อนเลยความทุกข์ยากจากฟ้าร้องเป็นสิ่งที่เขาต้องทน ด้วยสถานะปัจจุบันของเขาถ้าไม่มีการปล้นสายฟ้าที่ทรงพลัง เขาจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้สำเร็จ ดังนั้นถึงแม้สายฟ้าจะมีพลังทำลายล้าง แต่ก็เป็นดาบสองคมที่นำมาซึ่งการทำลายล้างก็สามารถนำประโยชน์มากมายมาสู่เขา แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่จะอดทนต่อความทุกข์ยากของฟ้าร้อง เขายังคงรอให้บรรลุเป้าหมายอื่นของเขา บูม เหนือศาลบรรพบุรุษสายฟ้ากระสับกระส่ายมากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเขารู้สึกอะไรบางอย่าง สายฟ้าสีม่วงดั้งเดิมค่อยๆได้รับสัมผัสของทอง เมื่อสัมผัสสีทองนี้ปรากฏขึ้นใบหน้าของจักรพรรดิก็ดูเคร่งขรึมยิ่งขึ้น การทำลายล้างสิ่งที่พวกเขารู้สึกคือพลังแห่งการทำลายล้างที่บริสุทธิ์ที่สุด ในพลังทำลายล้างอันบริสุทธิ์นี้ ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังจะถูกทำลาย พวกเขายังรู้สึกถึงความบ้าคลั่งและความโกรธจากดาว แม้ว่าในระดับจักรพรรดิพวกเขาจะไม่ถูกผูกมัดโดยดาวอีกต่อไป แต่ในทางกลับกันพวกเขาก็ต้องปกป้องดาวด้วยในขณะนี้ดาวโกรธมากซึ่งหมายความว่าดาวกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย วิกฤตนี้มาจากการดำรงอยู่ที่อยู่เหนือภัยพิบัติ การดำรงอยู่นี้เป็นสิ่งที่กล้าหาญอย่างไม่ต้องสงสัยแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติคนแห้งแล้งจะปล่อยเขาไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่เขาเลือกผลที่ได้คือภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน จิ้งจอกสวรรค์โอเคไหม เสียงของจักรพรรดิเทียนหยางออกมาซึ่งเป็นอาการตกใจของสติ ในขณะนั้นแสงสีเงินพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจากสภาศาลบรรพบุรุษ และแสงสีเงินที่ลอยขึ้นจากท้องฟ้าก็ส่องสว่างไปทั่วลานบรรพบุรุษทั้งหมด และในความมืดนี้มีแสงส่องเข้ามา แสงสีเงินไม่ชัดเจนและความผันผวนของพื้นที่แปลกๆก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆมันคือเสาจักรพรรดิขนาดใหญ่แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแสงและเงาสีเงินลวงตา แต่การเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ที่นำมานั้นช่างน่าอัศจรรย์มาก ที่ด้านบนสุดของเสาจักรพรรดิสาวสวยในชุดยาวสีเงินกำลังหลับตา ร่างกายทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงิน รอบๆตัวเธอประตูแห่งอวกาศเรียงซ้อนกันราวกับมีที่ว่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดกระจายออกไป เหมือนกับใบหน้าที่เจียระไนจำนวนนับไม่ถ้วนของเพชร ปล่อยให้ไฟทั้งหมดตกลงมาที่เธอ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนได้เห็นเหมยกงจือแต่จักรพรรดิสวรรค์ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็รู้สึกแปลกๆเล็กน้อย หญิงสาวคนนี้ดูคุ้นเคยแต่ความผันผวนของพื้นที่ที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเธอนั้นรุนแรงมาก มันยังทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนจักรพรรดิปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กลับมา นี่คือดวงตาของเทียนหยางหรี่ลงเล็กน้อย และแสงสีแดงเข้มมาบรรจบกันเล็กน้อย เผยให้เห็นสีที่แท้จริงของเขา จักรพรรดิสวรรค์องค์นี้มีสีแดงทั้งหมด ดูอ่อนวัยหล่อเหลาทั้งชายและหญิงเห็นได้ชัดว่าเขามีความสามารถของผู้ชายเช่นนี้ แต่เขารู้สึกบอบบางเล็กน้อย นี่คือเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ชนะการแข่งขันหรือไม่ การรับรู้ของเขาเฉียบแหลมมากจนเขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดของเหมยกงจือแทบจะในทันที นานแค่ไหนแล้วเมื่อเธอเข้าร่วมการแข่งขันมันเป็นเพียงฐานการเพาะปลูกลำดับที่ 9 นี่คือความเร็วของความก้าวหน้านี้ไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของศาลบรรพบุรุษ เสียงของราชาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดังขึ้น เพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอในการควบคุมพลัง ฉันจึงช่วยเธอชั่วคราวเพื่อยกระดับการฝึกฝนของเธอให้ถึงระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ยังไม่สายเกินไปโปรดต่อต้านต่อไปฟ้าร้องทุกเราจะตามหาชายคนนั้นทันทีออกมาเถอะ ขณะที่เขาพูดเขาก็มาถึงด้านข้างของเหมยกงจือแล้ว ขนนกสวรรค์จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำเหมยกงจือเหลือบมองเขาและในขณะนี้นางรู้สึกเป็นธรรมชาติอย่างเต็มที่กับสถานการณ์ภายนอก ท่ามกลางดวงตาที่สวยงามที่เปิดออกยังคงมีแสงสีเงินแอร์วบเข้ามาในเวลานี้เนื่องจากเธอเพิ่งทะลุทะลวงไปถึงระดับของราชาปีศาจและไม่ได้ดูดซับและทำให้การเพาะปลูกของเธอมีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ ด้วยความช่วยเหลือจากจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์พลังงานผสมจำนวนมากที่ดูดซับก่อนหน้านี้ได้หลอมรวมเข้ากับเธออย่างสมบูรณ์ในระยะเวลาอันสั้นพรปลอมตัวเขาทะลวงผ่านอาณาจักรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าฉันจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงความแข็งแกร่งที่ฉันมีในระดับนี้ แต่ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดจากก่อนหน้านี้คือการเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ การรับรู้ของเธอดูเหมือนจะสามารถปรากฏในพื้นที่นับไม่ถ้วน ราวกับว่าจิตสำนึกของเธอเดินทางผ่านอวกาศตลอดเวลา และเธอสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ห่างไกลได้ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเธอสามารถวาดผ่านอวกาศได้ เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขาอย่างชัดเจนในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจิ้งจอกสวรรค์ที่ส่องแสงระยิบระยับด้วยแสงสีทอง ภายใต้การแนะนำของจิตใจขนนกสวรรค์ปรากฏตัวในฝ่ามือของเหมยกงจื่อเมื่อมองดูจักรพรรดิโหลหรือมากกว่านั้น หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นจักรพรรดิหลายองค์ลงมือพร้อมกัน อย่าพูดถึงเธอนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลซึ่งเป็นจักรพรรดิเช่นกัน ในวันธรรมดาจักรพรรดิแทบจะไม่มาชุมนุมกันและหลายครั้งพวกเขาก็ถอยกลับไปในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง ถ้าไม่ใช่เพราะการมาถึงของความทุกข์ยากอันน่าสะพรึงกลัวอันน่าสะพรึงกลัวนี้ จักรพรรดิก็คงไม่มาปรากฏตัวพร้อมๆกันยกเว้นจักรพรรดิอสูรคริสตัลที่ไม่ปรากฏตัว จักรพรรดิองค์อื่นเกือบทั้งหมดอยู่ที่นี่ ตามข้ามาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์โบกมือ และลูกบอลแสงสีขาวกลิ้งตัวขึ้นเองและเหมยกงจื่อและบินไปทางภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ ในเวลานี้การเต้นของหัวใจของเหมยกงจื่อเริ่มเร็วขึ้นเล็กน้อย จิตใต้สำนึกเล็กน้อยประหม่า จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สามารถสัมผัสได้ถึงความกังวลใจของเธอแต่เขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ การเผชิญสถานการณ์เช่นนี้ความประหม่าเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือความประหม่าของเหมยกงจือไม่ใช่เพราะสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญอยู่ในขณะนี้ แต่เพราะฉากตรงหน้าเขาคุ้นเคยเกินไป ความคุ้นเคยนี้ไม่ใช่เพราะเธอได้เห็น แต่เป็นเพราะเธอถูกบรรยายมานับครั้งไม่ถ้วน เมื่อคุณไปถึงระดับสุดท้ายจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะทำให้มันยากสำหรับคุณอย่างแน่นอนและคิดไพ่ที่กล้าหาญขึ้นมาเพื่อจัดการกับคุณ แต่ต่อหน้าจักรพรรดิหลายคนเพื่อความเป็นธรรมเขาทำไม่ได้ โจมตีคุณโดยตรงดังนั้นฉันเดาว่ามันจะต่อต้านคุณด้วยพลังของสารบรรพบุรุษ แต่สิ่งนี้ก็จะมีกระบวนการเช่นกัน เมื่อเขาเริ่มคุณจะต้องเปิดใช้งานดาบอาชูราในครั้งแรก ดังนั้นไม่ว่าที่ไหนฉันสัมผัสได้เมื่อมันมาถึงฉันจะเริ่มมัน ฉันจะจัดการภัยพิบัติภายใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์อย่าถามฉันว่าฉันเข้ามาได้อย่างไร ยังไงฉันก็มีทางเมื่อภัยพิบัติถูกทำลายจักรพรรดิจะโจมตีสายฟ้าอย่างแน่นอน และจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะไม่สนใจคุณในตอนนั้น คุณต้องป้องกันตัวเองและเมื่อจำเป็นให้ใช้พลังของดาบอาชูรา หากเป็นเรื่องจริงหากกดดันดีเกินไปคุณจะสะบัดดาบอสุราอีกครั้งเมื่อคุณต้านทานมันไม่ได้และชีวิตของคุณตกอยู่ในอันตราย คุณจะสะบัดดาบอสุราเป็นครั้งที่สามในเวลานั้นฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเพื่อปกป้องคุณอย่างแน่นอน ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีไม่ควรที่จะสะบัดดาบเทพอสูรสองครั้งตามหลังคุณ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อาจใช้การควบคุมของคุณเหนือพลังแห่งอวกาศเพราะเขาไม่สามารถล็อกตำแหน่งของฉันได้ ในเวลานั้นคุณสามารถพยายามตั้งเงื่อนไขให้เขาและปล่อยให้เขาช่วยคุณเลื่อนขั้นเป็นราชาอสูรคุณใกล้ถึงจุดสูงสุดแล้ว เหตุผลของสารบรรพบุรุษไม่ใช่แค่วิกฤต แต่ยังมีโอกาสหากใช้โอกาสนี้เลื่อนขั้นเป็นมหาอสูร นั้นดีที่สุดก็ไม่เป็นไรในเวลานั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ขอให้คุณทำทุกอย่างที่อยากทำ เขาควรรับไปคุณเข้าไปในดินแดนแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และให้คุณค้นหาฉันผ่านพลังแห่งอวกาศ คุณทำตามที่เขาพูดแล้วทุกอย่างฉันมีทางแก้